สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LateSleeper นะฮะ คนเหงาหาวแต่ไม่ยอมนอนครับผม มาคุยกันเลยดีกว่านะครับ เกี่ยวกับ LUCARIO LUCARIO ตอนนี้กำลังจะทำให้เกมนี้แย่แบบสุดๆ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะฮะ ถ้ายังไม่แก้บั๊กของ LUCARIO แล้วแล้วก็เรื่องใหญ่แน่ๆนะฮะ ตอนนี้คนใช้ในทางที่ผิดกันเยอะมากๆ ถ้าเราเจอฝ่ายตรงข้ามที่มีตัวนี้แล้วแล้วก็ผมเป็นผมเนี่ยก็ถอดใจไปแล้วสักนิดนึงนะฮะ ยังไงก็ตามในคลิปนี้จะโชว์ damage ที่ต่างกันทั้งแบบที่มันควรจะเป็นแบบปกติ กับแบบไม่ปกติก็คือแบบบั๊กนะครับ damage จะพุ่งพรวดเลย ซึ่งขอย้ำนะครับ เราควรเล่นแบบปกติเท่านั้น อย่าใช้บั๊กในทางที่ผิด มันไม่ใช่เรื่องที่ดีหรือเรื่องที่สนุกนะครับ ที่ชนะมาด้วยการโกงนะฮะ ขอย้ำจริงๆว่าไม่ควรทำแบบนี้ยิ่งเฉพาะการลงแรงค์เพื่อเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายและทุกคนจะได้เล่นอย่างสนุกนะครับผม ตอนนี้ทุกคนต่างซีเรียสมากอยากให้ทางเกมรีบแก้ไขในเร็ววันเนาะ คือต้องบอกก่อนเข้าใจว่าบั๊กในเกมเนี่ยมันก็มีทุกเกมแหละนะฮะ ซึ่งบั๊กในเกมนี้มันก็มีเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบั๊กรับของรางวัลไม่ได้ บั๊กเข้าเกมไม่ได้บ้างต่างๆนานา แต่อันนี้มันรับไม่ได้จริงๆนะครับผม ถ้าไม่แก้ตอนเนี้ยมันยากมากๆเลยนะฮะ แล้วเรื่องนี้ก็เป็นที่พูดกันมากๆเลยสำหรับทางฝั่งต่างประเทศว่าทำไมถึงต้องรีบแก้ หรือถ้าไม่แก้เนี่ยก็ควรแบนก่อนไหม หรือว่าไม่ให้เอาลงแรงเลย แบนไปกี่วันก็ได้ แต่ยังไงก็ต้องรีบแก้โดยด่วนแน่นอนนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็ว่าทำไมช่วงนี้เห็น LUCARIO บ่อยจังนะ สกิลมันค่อนข้างที่จะโหดอยู่แล้วอย่างที่ทุกคนทราบนะฮะ Extreme Speed เนี่ย อ่าลืมบอกไปว่าอ่าสกิลที่มันเป็นบั๊กก็คือกด Extreme Speed นะครับผม ปกติมันได้ damage ค่อนข้างจะแรง และแทบจะไม่มี cooldown อยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าสกิลของมันเนี่ยก็คืออ่าพุ่งไปหาศัตรู ถ้าโดนศัตรูหรือ monster ป่าอะไรก็ตาม มันจะรี cooldown ให้นะฮะ แต่ใช้ซ้ำกับตัวเดิมไม่ได้นั่นเอง ซึ่งค่อนข้างแรงมากอยู่แล้ว และใช้ได้แค่ถ้าเข้าวง fight นี่คือใช้ได้ ห้าหก รอบเลย ถ้าโดนฮีโร่หรือโปเกมอนฝั่งนู้นทุกตัวนะครับผม แต่เนี่ยมันเวอร์เกินไปจริงๆนะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันเวอร์เกินไปขนาดไหน เดี๋ยวผมมีคลิปมาให้ชมกันครับ อ่ะ ทุกคนไปดูกันนะ เอาละครับ มาดูกันเลยนะครับว่า อ่า สกิลปกติเนี่ย มัน attack เท่าไหร่นะครับ ถ้าเรากด extreme speed อย่างเดียวนะครับผม ป้าบนะฮะ เราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ attack ของ extreme speed นะฮะ แล้วก็มี combo นะครับ หมุนตัว แล้วก็ใช้ extreme speed นะครับ อันนี้ก็จะได้ สองพัน ใช่ไหมครับ แต่ปัญหาก็คือนี่ครับทุกคน นี่ดูนะครับ เมื่อกี้ หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน นะครับ นี่ครับ เจ็ดพัน ครับทุกคน มันเกินไปครับ นะฮะ คือแค่พันห้าสองพันสามพันมันก็โอเคไง แต่นี่คือแบบ โอ้โห นี่นะครับ ดูชัดๆอีกทีนะ นี่ฮะหกพันฮะ มันเกินไปจริงครับนะฮะ ก็เลยอยากให้ทุกคนไม่ควรทำเนาะ โอเคนะ จะเห็นได้ว่ามันเป็นบั๊กที่ควรรีบแก้อย่างเร่งด่วนจริงๆใช่ไหมทุกคน ทุกคนมีความเห็นว่าอย่างไรครับกับบั๊กนี้ ถ้าเห็นด้วยเนี่ย ผมอยากให้ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ว่า เออ มันต้องแก้แล้วจริงๆ ไม่ไหวแล้วจังหวะนี้นะฮะ และจะยิ่งดีกว่าเดิมนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ ผมอยากจะขอให้ทุกคนนะฮะช่วยแจ้งทางการเพจหลักหรืออะไรก็ได้ ส่งเสียงกันไปหน่อยนะฮะ ทั้ง Twitter ทั้ง Facebook นะครับผม แต่อย่าไปสแปมเขานะ แค่แบบ เออ ไปเม้นหน่อยใต้โพสต์เขานะฮะ หรือว่าใต้ทวีตของเขา ว่าเออเนี่ยมันมีบั๊กอย่างนี้จริงๆอยู่นะ มันค่อนข้างที่จะแย่เลย ทางเกมควรจะนำเสนอปรับปรุงแก้ไขได้แล้วนะครับผม พิมพ์ทุกช่องทางก็ยิ่งดีนะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ไม่งั้นเกมนี้ก็คงจะไม่สนุกเท่าที่ควรแน่ๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะฮะถ้าเล่น LUCARIO ถ้าเป็นไปได้นะ ก็อย่าใช้ในทางที่ผิด มันเป็นบั๊กนะครับทุกคน ไม่เอาเปรียบเพื่อนร่วมเกมเนาะ ไม่งั้นเกมมันก็ไม่อยากมีใครเล่นฮะ นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วก็หวังว่าทางเกมก็จะแก้บั๊กโดยเร็วนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับฟังรับอะไรกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ